สวัสดีค่ะ หนิง KarmicKensho ค่ะ ชาวราศีกรกฎประจำวันที่ สิบเจ็ดถึงยี่สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ สัปดาห์นี้นะคะ เกี่ยวกับเรื่องของการเฉลิมฉลองนะคะ การที่มีความรื่นเริงเกิดขึ้น อาจจะมีการพบปะสังสรรค์นะคะ กับเพื่อนฝูง หรือการได้รับการช่วยเหลือสนับสนุนจากครอบครัวคนรอบข้างเป็นต้น เรื่องของการงานนะคะ เกี่ยวกับความมุมานะในการทำงาน ความสำเร็จกำลังรอท่านอยู่นะคะ อาจจะมีข่าวเรื่องความก้าวหน้าในอาชีพการงาน หรือมีผู้ใหญ่นะคะ คอยแนะนำงาน หรือมีมิตรสหายนะคะ แนะนำงานให้คุณก็ได้ เป็นช่องทางในการทำธุรกิจ มีโอกาสประสบความสำเร็จได้ในท้ายที่สุด ทั้งนี้นะคะ ชาวกรกฎต้องอย่าลืมว่ามีคลื่นลูกใหม่นะคะ เพราะฉะนั้นคุณก็ต้องหมั่นพัฒนาฝีมือให้ช่ำชองเก่งมากขึ้น เรื่องของการเงินนะคะ แน่นอนช่วงนี้ก็มีโอกาสดึงดูดทรัพย์ ดึงดูดโชคนะคะ ใครที่กำลังคิดนะคะ ติดขัดเรื่องเงิน ช่วงนี้ก็อาจจะมีคนคอยช่วยเหลืออุปการะคุณได้ ธุรกิจที่ทำอยู่ ช่วงนี้เกี่ยวกับเรื่องการใช้จ่ายเฉพาะหน้านะคะ ต้องจัดแจงให้ดี เรื่องของสุขภาพนะคะ ช่วงนี้แข็งแรงกำยำ พร้อมทุ่มเททำงานเต็มที่ บางรายเกี่ยวกับการขาดสตินะคะ หรือการพักผ่อนไม่เพียงพอ อาจจะทำให้เจ็บป่วยกระทันหันได้ เพราะฉะนั้นอย่าลืมพักผ่อนนะคะ ส่วนคนโสดสัปดาห์นี้นะคะ เกี่ยวกับคนที่คุณสนใจนะคะ ก็มีโอกาสจิตใจตรงกันเกิดขึ้นได้ ส่วนท่านที่มีคู่แล้วนะคะ เกี่ยวกับการเป็นคู่ครองหรือความรักที่สมบูรณ์นะคะ คู่ไหนที่ดูใจกันมานาน ก็มีเกณฑ์มั่นหมายแต่งงาน หรือพบปะเพื่อนฝูง พบปะญาติผู้ใหญ่ในสัปดาห์นี้ค่ะหากท่านใดสนใจดูดวงไพ่ยิปซี หรือปรึกษาเรื่องดาวกรรมส่วนตัวกับหนิง คุณสามารถ inbox มาที่เพจ KarmicKensho ได้เลยค่ะ หนิงจะรีบตอบกลับไป ฝากกด Subscribe ติดตามช่อง YouTube KarmicKensho ของหนิงด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ